บายดีพี่น้อง
อืมอืมจับไปจับเอาไป
สบายดีเอฟซีทุกคน มีแต่ผัวกินก่อนบ่ คันผัวกินก่อนแหละสงสัยมึงสิได้ทอดแต่ไก่กินเองขนาดน่ะ
เขาจะอะไรกันล่ะ
อืมบักแหลก็กินก่อน
จงปนที่หล่อไม่ให้เขานำ
บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
อืม กับแกงเห็ดปวกอันนี้ก็ซุมเฮากินอันนี้ก็
มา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  ย่อมาลูก
อืม นี่เฮาก็
ไปเอาไป ไปไป
มาเฮ้ย อาหารแซ่บๆเลยนะวันนี้ มามาพี่น้อง
ร้อยกินมายังลูก
โอ้อีลอยสิตากเขาเลย เข้ามาเด้อพ่อเสี่ยว โอ้เสี่ยวก็หัวยองขนาดมื้อนี่
เข้านะ โอ้โห
<laughs> พุงไว้มื้ออื่นนำ มื้ออื่นมาจังกินโลด
มามามาลูกมามามา โอ้ my god
โอ้ยพี่น้องเอ้ย มีสองป่วน
เอาลูกเอา
บ้านยายเงิงมีสองป่วนเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ไทยหน้าแล้วแหละพี่น้องสลองพัดเฮ็ดปวก ร้อยออกให้พ่อเขาลูก
ไม่บอกครับ
เอาไปถ่าย
เอาให้พ่อให้ลูกเดี๋ยวให้ไว้
นับไปเฮียงของหัวใจ
สวัสดีพี่น้อง
ให้ไปลูก
สองป่วนพี่น้อง
แกงเห็ดปวก
แกงเฮ็ดปวกพัดเฮ็ดปวกสลองไทยหน้าถุงที่สามแล้ว มื้ออื่นสิฮุบกันไปทางใดรอรอลุ้นเด้อพี่น้อง <laughs> มื้ออื่นนะว่า
พวก
สิฮุบกันไปสวย
พวกอันนั้นได้บ่เออ
ไปสวยยายแปรแต่ว่ามื้ออื่นน่ะเป็นวันพระและสิมีแต่ นี้พออัน
ใช่บ่
พออันเสี่ยวนี้แล้วก็ เบาแลพี่น้องเบาใจก็ไปคือกันแต่ก็สิบ่ได้เฮ็ดนำหมู่
มาแล้ว ผัดเห็ดปวกได้เพิ่งหมุน
อยากแห้งแล้วบ่ฮะทักเลย
เป็นอะไรที่เอาอีกบ่ เอาอีกบ่ลูก เอาเลยนะเดี๋ยว
เอาเหล็กอาบน้ำแล้ว
อาบแล้วเขาว่ากินก่อน
เอา
เด้อเดี๋ยวเอ้ย
เอามาสิ
เอาเด้อกินเด้อ
เอาหุ้งแต่ว่า แม่นี่จะใส่ไปตั้งให้อะไรนี่
ครับ
ตั้งอารมณ์มาเดี๋ยวกินเลย
กินเลยอิ่มเต็ม
โอ้ ตั้งตัวนั้นดอกตัวนี้มาจุก
แล้ว มันไม่ได้เฮ็ดได้ไง
มีป่นที่หล่อพ่อมพี่น้อง
ผลกิโล มีพักน้ำ
สวัสดีพี่น้องที่เขากันเรื่องมันแซ่บแซ่บ
<laughs> จีมันสอน
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
ตอนไปไหนมา
แซ่บแซ่บไปสิ เออโอ้
พี่เอ้ยตับตับ
ตับตับ ผักเต้า
โอ้ผักกาด
อืมมันก็กินคือผักกับ
ไปไหนจ้ะ
เออ
ชิมเบิงเฮ้ยกินเบิง
อยากกินตอนเฮ็ดตอนเฮ็ดปูอ่ะ
อืมอาหาร
เนี่ย
อืมหือเซล
จะได้แซ่บอยู่ว่าพัดเฮ็ด
ยังไม่เคยชิมเลย
อืม แซ่บแซ่บ
เด็กเขาเจียว
บวงเข้าไป
ตีบเข่าไปดังลูกกู
มาแซ่บ เอาเฮ้ยนี่นี่
เออขาโฮงบ่ได้
เอาเฮ้ย
อืม
เออ
กินกินเฮ้ย สบายดีเลยพี่น้อง
มึงแล้วเว้ย
อืม
อืม
กราบสบายดีพี่น้องมันจะกินข้าวมันกันเจ็บๆเด้อ
อืม แซ่บเลยเนาะ
อะไร
จอก แขนเขาไว้เลย
เราก็ตดคือเมียอีก
ผัวบอกคือเมียเหรอผัวน่ะ
บ่ค่อยไปไหนดอกนะ บ่ค่อยออก
รู้สึกว่าพวกเป็นเสี่ยวกันเนาะ
อืม
เป็นพวนกันเนาะ
มันเสียของหัวใจกับเฮาล่ะ
มันเพชรได้รู้อ่ะ
เอาไปไหนจ้ะ เอานี่ลูก
อืม
น่า
นี่ได้บวงจ้ะ
อืมเอามาเอามา
อืม บักฮามมาหรือบ่
อีเหรอ
อืมอีน้อย
อืม
มันสิกินโจ๊กมันน่ะ
อืมเผ็ด
ฮัม
อืม
จุบอยู่โจ๊กน่ะ
อืมอืมอืม
บักฮัมบอกกินสิพาเฮ็ดปวกเนี่ย
นะ
อย่างงามไหมเนี่ยอืมอืม
น่าดูอ่ะเออ
สิกินโจ๊กน่ะ
เออ
มาข้างน้ำไว้ไว้น่ะ มันสิขอสุดแกงเฮ็ดมึงดู
ก็บอกอร่อยกับคนที่รอปะจ๊ะ
มีตัวเพชร
อืมมันบ่แซ่บน้ำปลาแดกแกงเฮ็ด
มีแต่ตัวเพชรเพชรเนาะ
เม็ดน้อยๆขาวๆนี่
ใครเอาหาย
หมูป่า
บักฮัมบอกว่านั่นแหละ
เขาว่าเอายาไถ่ท้อง
บอกว่าใครกิน
เอาไปกินรถเอาไปนอนกินไป
เราเราไม่ได้ทาน
นอนกินเด้อ
มาเบิ่งซะก่อน
มาเบิ่งดูค่ะ
เอาแบบภาษาให้กินเนาะ
อื ม
ว้าว
อืม
บ่แม่นเขาเปลี่ยน
ถ้าเราผู้ชายให้กินนะ
ไปจะไปยืมไปลูกมาพี่พี่
จะได้
ฮะ
ผมมาดู
แม่นบอก
มันจะเจอเลย
สิแม่นที่เนาะ
ยังปวดกระบอกเคย
ว่าแม่นแล้ว
อืม
เอามาฮะ เคยกินโจ๊กบอก
ข้างในเฮ็ดปัวก็ได้แหละพัดโลด พัดไฟพัดแสบนะแสบกูนี่อีก
มันอยากโจ๊กน้ำมันนะ
ต้มไม่กี่ไพ่ฮะ
อันนี้
ตัวไม่ใช่
ต้มน้ำหอมต้มในกี่ไผ่
เออ
เขามา
เอามาฮะ
เขาทำง่ายมึง
ประมาณนั้นขึ้นมา
เอาบ่อย
ท้าหมอได้แม่
ดอกบานมันกับพัดแซ่บดอกบานมันน่ะมัน เห็ดแซ่บแห้งแซ่บเติ้น ตัวพัดแห้งแซ่บบ่ยังเลย
กินแล้วนะ
ตัวพัดแห้งแซ่บบ่เนาะ
คนที่รอที่นั่ง
ผู้พัก
อืมลืมมึงพัดมากินมือมึงพัดได้แต่ไก่
เด็กขั้นสอง
พวกนั้นโทรลงมา
อืมเออมือมึงพัดแต่ไก่
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
อืม
หยุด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 
บ่วงอ่ะใจ อัพขึ้นเทิง
เอ๊ะ เจ๊โลให้นังนะ
นี่แต่กูอยากกินมาเนี่ย
ตายป่วน สองสายเหมือนไงนะเต้
อืม
ไม่ใช่เนาะ
นี่สายเดียวยังแฟงพอพออย่าเฮ็ด
อยากกินนั่นนี่
งุมงุมงุมไปไป
อืมน้องกินน้ำไหมลูก
เอาง่ายว่า
ไปนำโจ๊กกันเด้อบัด
ลูกจะสวยเฮ็ดเด้อบ่าย
ผมไม่ไหวแล้ว
ฮะ
ลูกจะสวยเฮ็ดเด้อ
ข้าวไข่อะ
กินบ่
บ่วงเอามาพ่อกันอยู่บ่
พ่อ
อาหางหลาย บ่วงสดแกงอ่ะ
นี่แต่ผู้นำ
เพิ่นบอกอย่างห้องอีซิ
เยอะ
มันไม่
ไปนำกินโจ๊กล่ะ
บุได้พ่อกินเด้อ
แล้วก็มึงกับบ่หอมเนาะ มาก มีพาเทศอยู่กับกิน
มันอยากโจ๊กเหรอ
บ่หอมหน้าเนาะ
ไปน้องกินน้ำ กุละคำเขาเขาเขาสดซื่อๆดอกมันบ่แซ่บเขาไปตะขางครับ
ยา ยา
แล้วมันก็ขาต้องลองหมดว่า
แซ่บเบิ่น
ตาสวนนะตาสวนแห้ง อย่างเป็นเองก็เขา อืมดูน้ำพันอย่างหุ้งหันแล้ว อืมน้อย
เพราะมึงข้าวแกพวกละหัวลูก
แกเป็นใจอยู่
เขาแล้วจิตจองของมึง
มาดูผู้หนังเรียกรับจ้างพี่น้องเอ้ยผม
เอาไปแม่น
ใส่ใบแล้วก็ไปถึงใบรอน้ำผุดก่อนละ
อืม เขากินง่ายจนกินอ่ะ
เพชรพอแล้วนะ มึงสู้เลยเพชร
เพชรใบเนี่ย
ถ้าเพชรแหกข้อนใบกะเพรา
แจกก่อน
เพชรก็
อืม ของแซ่บพี่น้องเอ้ยกับบ่พอกันกิน
จับให้หนูสวยนะ
ไปชิดไปบัน
ยา
ลอย วันนี้เป็นวันดีพี่น้องเอ้ยวันสุขี
ยา ยา
เอาไปเสียไว้ก่อน
ยา
มึงหาข้าวแป้งเบิดข้าวแม่ได้ลูกที่เอ้ย
ไปตัวนี้นี่
อืมอืมบริจาคไปนั่ง
อืมเขาเบิ่งเลย เบิดก็ใช่หูล่ะอยากเบิ่งบ่ครับแม่อายเบิ่งมา
เอาบัวมา
เห็นบอกพอกับแม่หลานออกทีวีไว้แล้ว
ใส่น้ำหน่อยได้ไหม
หึ
ใส่น้ำหน่อยได้เบิดนะ
มันต้องหนาไม่ลายเบิ่ง
น้ำที่แรกตอนเบิดก็เอาน้ำมันมาคลุกเอาเสีย
ก็เริ่มขีดเลยกูก็เอาแต่น้ำเฮ็ดอย่างเดียวเลย ก็จะมาหวานนัวว่าสั่น
อืม
อ่ะไปเห็นสิ
เอาเลยเฮ้ย เอ็งอิ่มแล้ว
หมด เป็นให้คือเข่าถวย
ไปนั่นน่ะทีจะนยกมานะ โอ
อ้ืม
อย่าดึงออกมาคนบ่แม่นแนวเล่นนะ
อันแต่ไก่เขายังเลือกเป็นโลกบ่เฮ้ย
ได้แล้ว
ทกทกใหญ่นะแม่
อืม
นั่นแหละสิพัดกะเพรามาอื่น มาเต็มหม้อกระทะไปซะเลย
พักก็จะช่วยเฮ็ดหลาย
เออเออ อันนี้มันเพชรน้ำใบกะเพราเออบางทีก็กระแสบละลาย
ปากเบ้อบ่ได้นี่
เพื่อนเอาอกอีกแล้ว
ปากเวอปากเวอก็ร
กี่มันไปแก้อันนั้นน่ะ
แกชิดมีไงไหมมัน
อืมเขามา
เฮ็ด เฮ็ด
อิ่มอยู่บ่เด้
หัวให้เบิด
อิ่มอยู่บ่
หัวให้เบิดป้าเขา
คันคันบ่อิ่มเลยอดเอาเด้อถ้ากิน <laughs> ถ้ากินนั่นพัดแต่ไก่มื้ออื่น
ลงกินมา
มื้อนี้กินนอนเด้อมื้ออื่นกินพัดให้กิน
อืมมื่นพัดจะเฮ็ดดองก็สิกิน
เฮ็ดบ่มีดอก
หมดไปเด้
เบิดแล้วลูกมื้ออื่นมันจะมาซื้อสิพัดไตไก่
แต่ไก่สิ
ตื่นมาเลยก็สิไตไก่ ไตเป็ดไตไก่มื้ออื่น
หมดข้อไปแล้ว
เรียกน้ำมัน
อืมทำมา
เป็ดที่ว่าขา
ฮะ
วันศิล
เออ
จะไปกินเป็ดได้จังไดน้อง
คัน
ขา
คันยากำขา
คุกใส่มอน
ใส่หรือ
มันขาไม่เห็นเลยนะ
เออใส่ลวดใส่เลย
เออเอาขู่ใส่แล้วลูก
คันยาเหรอ
บ่มีใจแล้วเด้ เดี๋ยวมีพยาเหตุที่เด็กแหละ
พอแล้ว อ่ะ
กิ
เนี่ยมาบวงกันทางเนี้ย แสบบ่
สี่โมงเหมือนกระพัดกว่า
มันก็แสบเท่านั้น
อืม ใกล้ไก่จะปัดคุณเอาขาวเหม็นไม่ใช่เหรอ
อยู่บ้านเก่า
แต่ก็เมื่อกูอยาก
<laughs> ยายคุณ
น้องพูด
แต่เมื่อก็ยังแล้ว อ่ะพี่น้องเอ้ย สุดท้ายไม่พอกินพี่น้องเอ้ย
รอไปดูกันแล้ว ไป
ดีแล้วก็พวกขาดนี่
อ่ะพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่ละจ้า